ค่ะประชาชนเนี่ยค่ะในเกมสกูเอาเอ๊ะแต่แป๊บนะ เออเว้ยจะไม่ได้อย่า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 โอ้ มาเล่นเกมสกูลามิเตอร์ค่ะนี้เราจะมาทำน้ำฟ้าเอไปเริ่มกันเลยขอไปไอก่อนนะ <coughs> มาแล้ว และตอนนี้จะไปไหนคะคุณนางฟ้า ไปหาคนที่ดีและให้ลูกแฟนต้า ไปแจกของขวัญนี่ล่ะ อุ้ยเลิศดีนะ <coughs> เด็กคนนี้เดินมาเล่น สนามนี้คนเดียวค่ะไหนเด็กล่ะ นั่นไงคะ มีแค่คนนึงเหรอมีสองคนค่ะ อันนั้นน้องอันนี้พี่ค่ะพี่ไม่รอน้องแต่น้อง นั่นไปกับพี่ทุกวันค่ะอ๋อพี่ดีนะ รู้จักให้น้องข้ามถนนเอสอนน้องข้ามไปเลย เองนะ นั้นฉันให้เป็นนางฟ้าสองคนเลยแล้วก็ให้ลุงแฟนต้ามาแจกของขวัญด้วยนะ อืมแฟนต้าบ้านไหนวะ เฮ้ยฉันก็ต้องใช้ปุ๊บ ไปอีบ จุดตอนนี้ นั่นไงนางฟ้าไม่เคยเห็นนางฟ้าเลยแต่ไม่ได้เห็นหน้าหรอก ฟ้าอืม อันนั้นน่าจะเป็นโคมไฟบ้านเด็ก ฉันต้องตามไปบ้านเด็กคนนั้นละ <gasps> บ้า ทำไม โคมไฟบ้านอื่น ใช่บ้านเด็กคนนี้ไหมเนี่ยใช่ใช่ใช่ <laughs> ฉันรีบแต่งเออ ต้องเป็นสีเขียวเขียวอ่อนนะ ดีจะไหมล่ะเออได้ได้ได้ ฉันจะเป็นแบบนี้ทุกชีวิตเลยเหรอเนี่ย งั้นฉันอยู่ข้างบนแบบนี้กัน นี่เหมือนเลย เออ สีเนี้ยเหมือน ไม่เนี่ยเออ นี่แหละ <laughs> ฉันตามไปบ้านดิ อ่า หุยมีอันนั้นไหมมาดูก่อน อืมอยู่นี่เอง เอา ไม่มีเหรอ เอาฉันหลงเตียนได้ไงเนี่ยอ้าว รีบกด โอ้นางฟ้ามาแล้ว เอ๊ะ ฉันหล่นไม้แล้วเหรอเนี่ย อุจา อึ๊บ โอเค มี เดี๋ยวฉันไปบอกลุงแฟนต้าให้ ได้ส่งของขวัญลงไปแล้ว <laughs> ส่งของขวัญลงไปแล้ว อ้าว ส่งของขวัญลงไปแล้ว โอ้ยฉันต้องหนีกลับบ้านตัวเองแล้วล่ะ โอ้ย บ้านนี้ต้องเป็นบ้านของหญิงสาวคนนึง แน่นอนเลยฉันเป็นโคมไฟให้กัน ที่ฉันอมเทียนเพียนให้กัน เสียใคร อุ๊ย เลิศดี อุ๊ย ผิวขาวเว้ย เออ แล้วบ้านหญิงสาวคนนี้ ไม่มีโคมไฟไม่ให้เลยจ้า ฮะไม่มีโคมไฟไม่ให้ บ้านฉันละด้วย อึ๊บ อ่าไม่มี เพื่อนฉันจะได้ของขวัญไม่ได้ แล้วฉัน เป็นอันนี้กันให้เพื่อนฉันรู้ น้ำฟ้าน่าจะทะลุมาแล้วไหม ไม่แปะ เอ้ย อืมข้างในบ้านดี ฉันอยู่ตรงนี้ นี่ตุ๊ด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 ไปก่อน อ๋อหายไปไหนแล้ววะ นายนี่เอง <coughs> เอ้านางฟ้าหายไปไหนนะ <coughs> อุตส่าห์มาเป็นบ้านนะกับบ้านนี้ให้ยังไม่ได้ของขวัญจากเซนต้าเลย คิดว่าแกจะไม่ได้ แกก็ลองดูว่าแกทำอะไรไปกับบ้าน นางฟ้ายังไม่มาให้ ใจร้ายสุด ฉันเป็นต่อกัน เออ เฮ้ ดีดีดี เฮ้ น่านี้อ่ะฉันมาให้ของขวัญบ้านอื่นได้ เฮ้ เขาอยู่บ้านนี้เอง ไม่มีบ้านไหนที่จะมีโคมไฟเลย ในฉันให้เองก็ได้ ตึ๊บ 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 ไป ตึ๊บ ปื๊ดตึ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 ๊ด ฮัลโหลขอเด็กสองคนเลยนี่เอาไป เอาเป็น ตึ๊ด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 ปกติเขาจะห้อยต้นถุนเท้านะ แต่ขอนเรา ไม่ห้อยจับ เพราะว่าปีนี้ของขวัญดีเนาะ เอาไว้ชิดกันเลยละกัน ปา ลาก่อน <coughs> ปะ ยืนยืนจู รอได้ของขวัญใช่ไหมล่ะ ได้ถ้าจะได้ขนาดนั้น รอแป๊บ อุ๊ยแมวน่ารัก แล้วฉันขอกันไม่ไม่ไม่ห้ามขโมย ฉันให้ตัวนี้กัน อยากได้ใช่ไหมล่ะเธอไม่เห็นฉันใช่ไหม โอเคเธอไม่เห็น เฮ้ยไม่เห็นนางฟ้าสักอันเลย นั้นฉันจะให้เธอแล้วกัน ไม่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 ให้บ้านอื่นบ้านนี้ไม่ดี ตึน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  ตึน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  สุขสันต์วันปีใหม่ ปีใหม่ผ่านแล้วเนาะแต่ก็ให้ของขวัญไปเถอะ ตึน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  เหลือของขวัญอีกกี่คนก็ไม่รู้แต่ฉันก็ อ่ะของขวัญ สำหรับสองคนนี้เออ ของขวัญนะ ของขวัญสำหรับสองคนนี้ เอาไป ฮะ ครบแล้ว กับโรงเรียนนี้เอาก่อนใหญ่ไปเลย กับโรงเรียนนี้ เอาก่อนใหญ่ไปเลยเอาก่อนใหญ่ไปโลด แล้วก็ที่นี่ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะคุณจะไว้ตรงนี้นะจ๊ะขอบคุณค่ะ ครบแล้วแต่หน้าบ้านนั้นนั่นต้องแจกด้วยนะ เพราะนั้นฉันให้กัน เป็นของขวัญ แต่คนร้ายแต่ก็พอดีอยู่นะอันนี้บ้านเพื่อนเขา เขาน่าจะเอาของขวัญให้เพื่อนเขาแหละ บายตื้อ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  เราจะจบคลิปแล้วนะคะใครชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งป้าป้าคลิปมาจากช่อง Namcha Ai Channel ค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย